ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติ เรายังอยู่กับการแข่งขันระหว่าง ทีมอุตรดิตถ์และทีมสุพรรณบุรี ที่ผ่านมาสุพรรณบุรีทำคะแนนทิ้งห่างอุตรดิตถ์ไปถึง 4-0 คะแนน วันนี้หากสุพรรณบุรีชนะได้อีก ก็จะเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ เกิดขึ้นในรายการก็คือการนำห่าง 5-0 เป็นทีมแรก โอ้โหเทรนเนอร์สุเทพศรีใส และลูกทีมจะสามารถทำได้หรือไม่ ต้องติดตามชมกันเลยครับ
นั่นปากแดงหรือมอเตอร์ไซค์ล้ม
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุพรรณบุรีพร้อมจัดมากขึ้นนำ3-0คะแนน
จากสิทธร
โอ้มา
ตัดอาวุธครับ
เอาแล้วนะฮะ
ไป
สุพรรณบุรีต้านตัวช่วยเอาไว้ได้นะฮะนั่นหมายความว่าตัวช่วยตัดอาวุธของอุตรดิตถ์ไม่ได้ผลนะฮะ
ไป
อุตรดิตถ์อาจจะตีไข่แตกได้หรือสุพรรณอาจจะขึ้นเป็น 4-0 ครับ สุพรรณบุรีนำเป็น 4-0 คะแนน โอ้ เอาแล้ว
ให้แก้ตัวอีกทีไป
เอาแล้วเอาแล้วไปต่อเลยฮะ
เตรียม รอสัญญาณ
นี่เป็นการเจอกันคู่ปรับเก่านะในรอบแรก เปิดโอกาสให้อุตรดิตถ์แก้ตัวได้หรือไม่
ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วยอดเยี่ยมมาแล้ว
แม่ในที่สุดครับ คุณฐานะนันท์ก็ชำระแค้นสำเร็จครับ หลังจากที่เคยแพ้คุณชาญชัยมาแล้วโอ้โหครั้งนี้คุณฐานะนันท์ได้ใช้กรรไกรตัดกระดาษของคุณชาญชัยฉับเข้าให้นั่นคว้าแต้มแรกให้กับทีมได้แล้วครับ เย้
โอ้เอาละฮะสุพรรณบุรีสร้างประวัติศาสตร์ไม่สำเร็จแล้วนะฮะ
แต่ก็ยังเหนือกว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะตอนนี้อุตรดิตถ์ตามมา 1-4 คะแนน
แต่ก็ถือว่านะคะแนนของสุพรรณก็ยังทิ้งห่าง
แล้วก็อุตรดิตถ์ได้ล้างแค้นคู่ปรับเก่าด้วย
ครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปล้างตาล้างมือกันทีหลัง
ตอนนี้เกมมาเป็นของอุตรดิตถ์บ้างฮะคุณได้เลือกผู้แข่งขันก่อนนะกล้วย
คนเดิม
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
สุพรรณบุรีฮะล้างตาชาญชัย
เธออาจจะ แจ้งเกิด โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
คู่ปรับตลอดกาล
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหมีการหมุนรับฮวงจุ้ย
โอ้โห
รับกล้องรับกล้อง
ครับรับกล้อง
โอ้โหเอาละตอนนี้
ให้น้ำนักมวยหน่อย
ถือว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนะฟอร์มการเล่นไม่แพ้กันแล้วเพราะได้กันมาคนละคะแนนแล้วตอนนี้แหละฮะจะเป็นการบอกว่าใครเหนือกว่าอย่างแท้จริง
ครับผม ใช่ครับ ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้นะครับ
เคยตัดสินฟุตบอลป่ะ ไม่เคยใช่ไหม
นะฮะตอนนี้นะกระแล้ว
เอา
โอ้รับรางวัล
กระแล้ว กระแล้วกระแล้วฮะกระแล้วฮะกระแล้วฮะ
รางวัล นี่คือ
ใบเหลืองครับ
โอ้โห
เอาละหนึ่งใบเหลืองฮะฐานรบกวนสมาธิกรรมการนะฮะ
หนึ่งใบเหลืองฮะ
เอาเทรนเนอร์สุเทพสีใสไปหลอกเอ้ยไปแย่กรรมการซะจนได้เรื่องครับโดนใบเหลืองเข้าให้เป็นไงล่ะครับแม่นี่แหละนะ อยู่ดีไม่ว่าดีครับคนก็ให้เขาอยู่ส่วนคนสิครับ
รบกวนสมาธินะครับ
ถ้าได้อีกเหลืองหนึ่งนี่ไม่ใช่ใบเหลืองนะฮะ
เป็นอะไรฮะ
น้ำเหลืองนะฮะ
จะบ้าแล้วใบเหลือง
หน้าตาดีๆไม่น่าใจร้ายเลยอะไร
สองใบเหลืองเป็น
สองใบเหลืองเป็นหนึ่งใบแดงนะฮะ
ผมจะไม่แตะต้องคุณอีกต่อไปนะ
ถ้าได้อีกหนึ่งเหลืองเนี่ยให้ไปเลยนะฮะ
หมายถึงว่าไปข้างนอกฮะ
ไปเกิดนะฮะ
ทำไมไม่ทำใบแดงทีเดียวไปเลยแล้วไปผุดไปเกิดเลย
โอ้โหเอานะฮะยังไงระวังนะฮะอย่ารบกวนสมาธิกรรมการด้วยนะฮะกรรมการเชิญ
ครับผมนะฮะ ประจำที่ครับ
คุณกัน เตรียม
แบบนี้ต้องมีการล้างตากันอีกครั้งนะฮะ
เอานะฮะ
รอสัญญาณ
คู่นี้นะฮะคู่นี้ผัดกันได้ผัดกันเสียนะฮะตานี้จะพิสูจน์ความเหนือกว่าอย่างแท้จริง
ครับผมนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรี
ไป
โอ้โหเอาแล้วโอ้ยอดเยี่ยมมาแล้ว เอาแล้ว
แม่แบบนี้ครับถือว่าเป็นการตอกย้ำรอยแผลของคุณชาญชัยเข้าไปอีกครับเพราะว่าตอนนี้ระหว่างทั้งคู่เจอกันมาแล้วถึง3ยกคุณฐานะนันท์ก็สามารถเอาชนะไปได้ถึง2ครั้ง2คราติดต่อกันเอาสักคุณชาญชัยนี่แกคอตกเลยครับดูสิ
เห็นแน่สุพรรณฮะมีความเห็นยังไงฮะ
ก็ยังนำอยู่ครับ
ยังสบายอยู่
โอ้ยังสบายสบายครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้
นำไปไหนนำไปไหน
ก็นี่ยัง4-2อยู่
จากตอนนี้นะฮะนำ4คะแนนตอนนี้อุตรดิตถ์ตีขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะฮะ2-4คะแน
โอ้โห
น
ยังไงสองแต้มยังถือว่ายังเบาใจไม่ได้นะสำหรับฝั่งสุพรรณบุรี
โอ้สบาย
ยังสบายนะ
สุพรรณบุรีต้องการ1แต้มเพื่อจะเข้าครึ่งทางก่อนคือ5 คะแนน
ครึ่งทางครับ
ครับ
ในขณะที่อุตรดิตถ์ต้องการขยับใกล้เข้ามาอีกนิดนึง
ครับ
และเกมเป็นของอุตรดิตถ์ครับ
ฐานะนั้น
โอ้โหเอาแล้ว
ลุย
มาวงเดือน ต้องเจอรุ่น
มาวงเดือน สุพรรณบุรีเขาได้ใจครับพี่สุเทพ
ต้องเจอรุ่นนี้
ต้องให้ปะทะคารมก่อน เจ๊
เจ๊
บอกเลยว่าคะแนนที่เอาจากอุตรดิตถ์ไป
บอกเลยว่าคะแนนที่เอาจากอุตรดิตถ์ไป
ฉันนี่แหละจะไล่ฆ่าทุกคนของสุพรรณบุรี
ฉันนี่แหละที่จะไล่ฆ่าคนของสุพรรณบุรี
ไม่เป็นไรคนของ
อย่ามาสามหาไอ้หนู
ถึงขนาดฆ่ากันเลย
ไล่
พี่มาเลยอย่ามาสามหาวไอ้หนู
อย่ามาสามหาวไอ้หนู
หาวเดียวก็หลับแล้ว
ใช่
ให้เขาเล่นบ้างสิเขาจะได้แจ้งเกิดบ้าง
อย่าคิดนะว่าในเกมนี้ฉันจะยอม
อย่าคิดนะว่าเกมนี้ฉันจะยอม
เจ๊
เจ๊
ใครดูก็รู้
ใครดูก็รู้
ว่าตาที่เจ๊ชนะเมื่อกี้
ว่าตาที่เจ๊ชนะเมื่อกี้
มันฟุกเห็น
มันฟุกเห็น
ไอ้หนู
ไอ้หนู
ดัดฟันอย่างเดียวอย่า
อะไรวะอะไรวะ
อะไรเนี่ยคุณ เขาให้ตอบโต้กัน
มีคณะอยู่ยังสุเทพเขาหานะ
มา หุบปากไปเลยไอ้หน้าผี
หุบปากไปเลยไอ้หน้าผี
อย่าพลาดพิงนะคุณอย่าพลาดพิงนะนี่ระดับเทรนเนอร์ฮะคุณช่วยให้เกียรติด้วยฮะ
ไม่รู้
ช่วยให้เกียรติด้วยฮะ
มาตอนนี้อุตรดิตถ์จะตามมาเป็น3-4ได้หรือไม่หรือสุพรรณจะหนีไปอีกกรรมการ
ประจำที่ฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
ผมพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ดูเหมือนเทรนเนอร์กล้วยเชิญยิ้มครับจะติดใจในฝีมือของคุณธนนันท์ซะแล้วส่งออกมาติดต่อกันถึง3รอบเลยทีเดียวเทรนเนอร์สุเทพศรีใสก็ส่งคุณวงเดือนมารับมือไม่รู้ว่ายกนี้คุณฐานนันท์จะทำ3คะแนนรวดให้กับทีมหรือว่าจะถูกคุณวงเดือนสกัดดาวรุ่งไว้ได้โอ้โหต้องติดตามกันในช่วงหน้าแล้วล่ะครับ
อย่าคิดว่าฉันจะหมูเหมือนเพื่อนฉันนะ
ไม่ลอยหน้าลอยตา
โอ้คนอารมณ์
อย่างน้อยก็ไม่ได้กินไข่ต้มแล้วค่ะตอนนี้
โอเค
คะแนนมาบ้าง
โอเค
จะฝังเอาเลยฮะเริ่มเน่าแล้วครับ
เดี๋ยว
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติสำหรับการแข่งขันในช่วงที่แล้วคุณฐานนันท์จากอุตรดิตถ์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมถึง2คะแนนติดต่อกันทำให้เทรนเนอร์กล้วยเชิญยิ้มถึงกับติดใจในฝีมือก็เลยส่งเธอลงมาเล่นอีกครั้งทางฝ่ายเทรนเนอร์สุเทพศรีใสก็เลยส่งคุณวงเดือนขึ้นมารับมือยกนี้คุณฐานนันท์จะทำคะแนนตีตื้นให้กับทีมได้หรือเปล่าไปชมกัน
ตาที่เจชนะเมื่อกี้
ว่าตาที่เจชนะเมื่อกี้
มันฟุกเห็น
มันฟุกเห็น
ไอ้หนู
หุบปากไปเลยไอ้หน้าผี
หุบปากไปเลยไอ้หน้าผี
อย่าพลาดพิงนะ
อุตรดิตถ์จะตามมาเป็น3-4ได้หรือไม่หรือสุพรรณจะหนีไปอีกกรรมการ
ประจำที่ฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
ผมพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
รอสัญญาณ ไป
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ โอ้โหเอาแล้ว
โอ้โหคุณฐานะนานี่ทำแฮตทริกครับ3คะแนนรวดเลยว้าวทำให้อุตรดิตถ์มีคะแนนไล่ตามสุพรรณบุรีเหลือเพียงแต้มเดียวเท่านั้นชนิดที่เรียกว่าจี้ติดเข้ามาแล้วครับ แบบนี้สุพรรณบุรีเห็นทีจะนิ่งนอนใจไม่ได้ซะแล้วนะครับ
แย่แล้วฮะเทรนเนอร์ฮะ
ไม่แย่ไม่แย่ยังสบายอยู่
นำ3แต้มรวดมาให้อุตรดิตถ์แล้วฮะและตอนนี้ตามมาติดๆห่างอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นอุตรดิตถ์ตามมาเป็น3-4คะแนน
ชิดชิดใกล้เข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
ยังไงมันก็ยังแซงผมไม่ได้อยู่ดีนะ
ครับผมอย่าลืมทั้งสองฝั่งยังมีตัวช่วยนะฮะในการสร้างความได้เปรียบ
ว่า
ยังมีตัวช่วยในการสร้างความได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่นะ
ไม่ผมช่วยตัวเองได้ครับไม่ต้องมาช่วยผม
ไม่ช่วยตัวเองมาตั้งแต่เล็กแล้ว ตอนนี้
ตัวตอนนี้นะฮะโอ้โหตั้งแต่ประชุมกลับมานะฟอร์มของอุตรดิตถ์นี่ผิดหูผิดตาเลยนะ
โดดเด่นมาก
และฐานนานๆตอนนี้ไล่ฆ่า สุพรรณบุรี3คนแล้วนะ
กลายเป็นเพชฌฆาตประจำทีมไปเลยนะ
ถ้าได้อีกคะแนนหนึ่งนี่ถือว่าไล่ฆ่า4คนรวดเลยแล้วก็ตีเสมอ4-4เลยนะและเกมเป็นของอุตรดิตถ์ครับ
ฐานะนั้น
โอ้โห มาแล้ว
ดวงกำลังขึ้น
พี่สุเทพฮะ
มันต้องเจอไม้อ่อน
ถ้ามองในรูปการตอนนี้ถือว่าฝั่งอุตรดิตถ์เอามาเหยียบหน้าเราอยู่
ไอเขาไม่เท่าไหร่ละนี่แหละ
ขนาดถอนออกหน้ายังบี้อยู่เลยฮะ
อย่างนี้
ส่งใครมาดีฮะ
ไม่ต้อง
อ่อนเลยครับ ต้องเจอตัวนี้
ศศิธร
อะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปคิดว่าศศิธรจะนำแต้มให้
ถูกต้อง
เนี่ย
เอาอีกแล้ว
เจ๊ยังจะขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย
เจ๊ยังจะขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย
อย่าคิดว่าฉันจะหมูเหมือนเพื่อนฉันนะ
อย่าคิดว่าฉันจะหมูเหมือนเพื่อนฉันนะ
ลอยหน้าลอยตา
โอ้ปนอารมณ์มาด้วยเอาละ
เอาเล่นๆก็ได้ไม่ต้องเอาจริง
เพราะฉะนั้นนะฮะ อุตรดิตถ์จะตีเสมอเป็น4-4ได้หรือไม่ถ้าเกิดว่าที่สุพรรณทำมานะไร้ความหมายนะฮะ
ครับ
หรือสุพรรณจะหนีไปอีกกรรมการ
ประจำที่ฮะ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขัน
ยิงพยองนะ
เตรียม
ตอนนี้นะฝั่งนี้ยังยิงพยองกับการใช้ตัวช่วยนะฮะ
รอสัญญาณ ไป เสมอ
เอาละฮะ
โอ้โหเสมอกันครับคุณผู้ชม หรือว่าคุณสถิธรเธอจะดักทางคุณฐานะนันท์ได้ครับแม่น่าลุ้นจริงๆ
เสมอกันได้อาวุธกันไกลนะฮะสถิธรออกอาวุธที่ชัดหน่อยนะฮะ
ครับ ครับผม
เอาละฮะตอนนี้ต้องไปต่อเลยครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
การหล่อมาก
รอสัญญาณ ไป
โอ้ โอ้ เอาแล้ว
คุณฐานะนันนี่คงจะเป็นประเภทเครื่องร้อนช้าครับเพราะหลังจากที่สุพรรณบุรีที่นำไปก่อน 4-0 พอเธอขึ้นมาเที่ยวนี้ครับก็โกยคะแนนเป็นว่าเล่นแล้วครับคนเดียวเลยสุดยอดจริงๆนี่ก็ไม่รู้ว่าจะติดลมบนโกยแต้มอย่างต่อเนื่องไหมเนี่ย
ฐานะนันจากอุตรดิตถ์ไล่เช็คบินเรียกได้ว่าที่นำมาเท่าไหร่นี่ตอนนี้เสมอกันแล้วอยู่ที่ 4-4 คะแนน
ตอนนี้ฮะมีอะไรฮะเทรนเนอร์สุพรรณบุรี
ก็จะบอกว่าเหมือนกับมาเริ่มกันใหม่
อ๋อ
ก็แค่นั้นเอง
set zero กันใหม่
ไม่พูดเหมือนครั้งแรกนี้ เหมือนกับมาเริ่มกันใหม่
ก็เริ่มกันใหม่
ความพยองหายไปไหนหมดฮะพี่
มันก็ยังมีความพยองอยู่มันยังไม่ได้ชนะอะไรกันมากมายเลย
ความพยอง
ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ
และตอนนี้นะฮะตั้งแต่ประชุมแรกกลับมานี่โอ้โหเกมอยู่ที่ฝั่งอุตรดิตถ์4คะแนนรวดเลย
ครับ
และตอนนี้คะแนนต่อไปคือคะแนนที่5ใครได้ก่อนถือว่าผ่านขึ้นทางแรก
ครับผม
เอาละฮะและเกมยังเป็นของอุตรดิตถ์ครับ
คนเดิมครับฐานะนันท์
เอาแล้ว เดี๋ยวนะ ถามนักกล้วยก่อนไม่ถือว่าเป็นการใช้นักกีฬาเปลืองนะฮะใช้เปลืองนะอาจจะหมดอายุเร็วนะฮะ
โอ้ยผมมองดูแล้วเนี่ยนี่หนุ่มแน่นที่สุด ออกกำลังกายฟิตมาอย่างดี
ฐานันถามเลยก่อนจะไปกันต่อคุณตาม4คะแนนให้อุตรดิตถ์กลับมาตอนนี้จาก 4-0 เป็น4เท่าแล้วคุณรู้สึกยังไง
รู้สึก อย่างน้อยก็ไม่ได้กินไข่ต้มแล้วค่ะตอนนี้
โอเค
คะแนนมาบ้าง
โอเค
ไม่มีคู่ไหนเรามาชนะกัน 10-0 นะ
กะจากนี้แบบว่าฝังยาวๆเลยไหม10-4เลยไหม
อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ถ้าจะฝังเอาเลยฮะเริ่มเน่าแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฝั่งรถนี้มีของเล่นตลอด
อย่าไปยอมฮะพี่สุเทพฮะอย่าปล่อยให้เด็กมันกำเริบเซลล์
ไอ้ฝั่งนี้มันยังว่ามีแต่หล่อๆนะ
ส่งมาเลยฮะ
อาจารย์นี่แหละ
พี่สงวน
ว่าคุณลุง อย่าหาว่าหนูไม่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่
อย่าหาว่าหนูไม่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่
แต้มที่5หนูขอละกัน
แต้มที่5หนูขอละกัน
เป็นเด็กอยู่ส่วนเด็ก
เป็นเด็กอยู่ส่วนเด็กนะ
อย่าให้ลุงต้องออกแรง
อย่าให้ผมต้องออกแรงมากไปกว่านี้นะ
บอกด้วยเติมให้ด้วย
เติมให้ด้วยเติมให้ด้วย
เดี๋ยวแรงจะหมดก่อนบอกเข้าไป
ไม่ก็เรื่องมันไปหมด ไม่เชื่อเขาเลย
อย่าให้ลุงต้องออกแรง
อย่าให้ลุงต้องออกแรง
เพราะยืนยังลำบากเลย
เดี๋ยวเอามา ตอนนี้ reset ใหม่เสมอกันเท่ากัน
ต้อง
ใครจะได้แตะครึ่งทางก่อนกรรมการ
ประจำที่ครับ
เชิญครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
ฐานะนันจากอุตรดิตถ์เบรกเกมเสิร์ฟมา4แต้มรวด
ถูกต้อง
คุณสงวนนี่เปรียบเสมือนปราการด่านสุดท้ายครับของสุพรรณบุรีเพราะที่ผ่านมาคุณฐานนันท์เธอปราบเรียบมาครับถึง3คนโอ้ยแบบนี้แรงกดดันต้องมาตกอยู่ที่คุณสงวนอย่างแน่นอนเพราะว่าต้องกู้ศักดิ์ศรีของทีมคืนมาให้ได้อดใจไว้สักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับโอ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้น
ทำไมอ่ะนั่นมันไม่ใช่คนหรือไง
ถ้าเกิดมีอาการจับช่วงกรรมการแจกอีกเหลืองคุณตรงนู้นเลยนะฮะ
ผมคิดว่างวดนี้จะเอา4คะแนนรวดให้นำไปเลยเป็น8-6ไปเลย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติกับการแข่งขันในวันนี้หลังจากที่ทีมอุตรดิตถ์ถูกทีมสุพรรณบุรีนำไปถึง 4-0 แต่คุณฐานนันท์ก็สามารถกู้ชื่อทำ4คะแนนรวดขึ้นมาตีเสมอได้แถมยังปราบฝ่ายตรงข้ามมาแล้วถึง3คนและคุณสงวนก็คือปราการด่านสุดท้ายของสุพรรณบุรีคุณฐานนันท์จะถูกสกัดไว้หรือจะฝ่าไปได้ต้องไปชมกัน
reset ใหม่เสมอกันเท่ากัน
ถูกต้อง
ใครจะได้แตะครึ่งทางก่อนกรรมการ
ประจำที่ครับ
เชิญครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
ฐานะนันท์จากอุตรดิตถ์เบรกเกมเสิร์ฟมา4แต้มรวด
ถูกต้อง แต่นี้จะเป็นโอกาสของสุพรรณบุรีในการขึ้นนำอีกครั้งนะฮะ
รอสัญญาณ
โอ้บอกได้เลยว่าฟอร์มการเล่นของฐานะนันท์นี่เรียกรอยยิ้มจากรองจินดา รองเมืองอุตรดิตถ์เลยนะ
ใจชื้นขึ้นอีกครั้ง
ไป
ต้องเจอรุ่นใหญ่ฮะ
โอ้โห เป็นไงล่ะครับ คุณฐานะนันท์ที่เคยฝ่าด่านสุพรรณบุรีมาแล้วถึง3คน แต่ต้องมาถูกสกัดดาวรุ่งโดยตัวเก๋าอย่างคุณสงวนแม่ดูสิครับ แกนี่ดีใจกระโดดซะลืมวัยเลยนะเนี่ยระวังข้อเข่าหน่อยนะครับเฮียครับระวังครับ
นี่ไงฮะต้องให้สุพรรณบุรีต้องออกแรงนะ
ไง มันแม่ผมก็บอกแล้วไง
เล่นเอาเปรียบเอาคน
ทำไมอ่ะแล้วมันไม่ใช่คนนึงไง
ใจเย็นเลย
มันจะบอกว่าคนอายุเยอะเกรงใจไง
มันอยู่ที่การ
ประสบการณ์สูง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้
เอาละฮะจากที่โดนตามไปเป็น4เท่าตอนนี้สุพรรณบุรีความเก๋ายังอยู่นะฮะผ่านครึ่งทางมาก่อน5-4คะแนน
ขึ้นนำอีกครั้งนะจากสุพรรณบุรี
พบกันใหม่สัปดาห์ต่อไป
เดี๋ยว
มาคิวไหมเหรอ
และเกมกลับมาเป็นของสุพรรณบุรีแล้วฮะ
ครับ
ส่งมาเลยครับใครดีฮะ ไฟกำลังติดฮะ
มา
มาชาญชัย
เก็บไปนั่งทำสมาธิ
อ๋อ ทำไมถึงส่งชาญชัยเพราะฟอร์มหลังๆ2ครั้งนี่เขาแพ้
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์
ครับผม
อุตรดิตถ์ฮะ คุณจะต้องผ่านครึ่งทางเป็น5-5ได้เหมือนกัน
ครับ
เลือกเลยครับ
ชาญชัยนี่มันต้องเจอคนเดิมมา มา
โอ้โหเอาแล้วฮะ
ถือว่าคู่นี้นี่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะ
โอเคถ้าชาญชัยได้แต้มเนี่ยก็ถือว่าเสมอกันนะเพราะถือว่าผัดกันได้ผัดกันเสียนะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดชาญชัยยังเพลี่ยงพล้ำให้กับฐานะนั้นอีกโอ้โหนี่ถือว่าหยามมาชัดๆแล้วจะทำให้อุตรดิตถ์ขึ้นมาครึ่งทาง5-5เท่ากัน
ใช่ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับคุณกรรมการรูปหล่อ
ใช้ไหมครับ
ยังไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับ
ลองโดนไปด้วยนะครับ
เตรียม
เอาแล้ว
รอสัญญาณ
ในเมื่อคู่ปรับเก่ามาเจอกันแบบนี้ครับถือเป็นโอกาสอันดีที่คุณชาญชัยจะได้ล้างตาหรือว่าจะเป็นการตอกย้ำรอยแผลให้ลึกลงไปอีกเนี่ย
ไป
ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันจริงๆครับสองคนนี้แข่งขันกันมานี่4ครั้งฮะแพ้ชนะคนละ2ครั้งแบบนี้เขาเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ
มันเป็นใช้ ดุลพินิจ
ดุลพินิจ
ใช้ดุลพินิจ ของโค้ชนะครับ
โอ้โหชาญชัยถือว่าได้ล้างแค้นนะกับคู่ปรับเก่านี่เขามีกันคนละ2แต้มเท่ากันเลยนะ
ใช่ครับ
และตอนนี้นะฮะสุพรรณบุรีนำห่างไปอีก6-4คะแนน
โอ้โห
ต้องนั่งทำ
ใช่ครับผมโอ้โหนี่เป็นโอกาสให้หัวหน้าทีมได้ขี้คุยทันที
เอาละตอนนี้ผ่านมา 60% ของเกมแล้วนะฮะต้องให้ทั้งสองทีมได้ประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ครับทีมอุตรดิตถ์ครับโดนนำไปอีกครั้งโดยมีระยะห่างถึง2แต้มด้วยกันแต่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับเพราะขนาดโดนทิ้งถึง4-0ยังสามารถตีเสมอขึ้นมาได้แต่เอ๊ะเหมือนคุณธนนันท์จะทานหมดซะแล้วละครับเพราะว่าเสีย2แต้มติดต่อกันเลยแบบนี้คงต้องปรับแผนการกันยกใหญ่ฮะแต่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อในตอนหน้าครับกับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติ
อันนี้เป็นตัวอ่อนของทีม ตอนแรกที่พิจารณาดูแต่ต้องทำให้เขามั่นใจให้แข็งขึ้นมาใส่เหล็กดัดด้วยทำไมไม่ติดมุ้งลวดด้วย
ไม่ใช่ หน้าต่างฮะดัดฟันฮะ
สเปคนี้
ถูกใจไหมพี่หวน
ถูกใจไหม
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค มา
ใหม่นะครับมีสมาธินะครับ